สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าคุณค่าท่านในสายพระเนตรของพระเจ้านะฮะ คุณค่าเราในสายพระเนตรของพระองค์ คือการดำเนินชีวิตในโลกนี้เนี่ย ไปเรื่อยๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าแน่นอนทีเดียวเราอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายและโลกนี้จะทำร้ายเราไม่มากก็น้อยผ่านอิทธิพลของมารร้าย การเผชิญความทุกข์ยากเรื่อยๆนี่อาจจะเป็นไปได้ทำให้เราสูญเสียมุมมองของพระเจ้าที่มองต่อเราที่เรามีคุณค่าต่อพระองค์นะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจ ว่าเช่นในยอห์นบทที่ สิบข้อสิบบอกว่า จุดประสงค์ของมารมารบอกเลยว่ามาเพื่อฆ่ารักและทำลายนะฮะสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเจ็บปวดและทำลายนั้นมาจากมารแต่พระองค์มาเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ชีวิตและชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นความจริงเรื่องการมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเราต้องพิจารณาอย่างนี้แค่ว่าหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าสร้างเราตามพระฉายนั่นคือพระเจ้าต้องการให้เราเป็นเหมือนกับพระองค์ มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกข้อยี่สิบเจ็ดพระองค์บอกว่าพระประสงค์ของพระองค์คือให้เราครอบครองกับพระองค์เพราะพระองค์สร้างมาตามพระประสงค์ของพระองค์หรือตามพระฉายของพระองค์ แต่มนุษย์ทำบาปล้มเหลวในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไอ้ความบาปจึงทำให้เขาแยกระหว่างเขากับพระเจ้าอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อสองบอกไว้ทำให้ตัดความสัมพันธ์เรากับพระเจ้า ความบาปที่พูดถึงนี้จึงกลายเป็นเริ่มต้นต่อแห่งการถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นต่างๆที่ดำเนินด้วยความเศร้าหมองหมดหวังและในที่สุดก็เข้าสู่ความพินาศของชีวิตแต่พระเจ้าทรงรักเราสำแดงความรักของพระองค์เพราะพระองค์เห็นคุณค่าเราโดยให้พระบุตรของพระองค์พระเยซู มาไถ่เราเพื่อเราจะไม่ไปสู่ความพินาศเหมือนมนุษย์คู่แรกที่กระทำบาปนั้นโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบสามถึงสิบสี่ได้กล่าวว่าพระองค์ทรงรักเราทำให้เราสมกับพระองค์ก็คือกลับจากความบาปนั้นมาสู่ความชอบธรรมของพระเจ้าและย้ายเราจากความมืดไปสู่ความสว่าง ของพระองค์ แผ่นดินที่รักของพระบุตรของพระองค์นะภาพเป็นแบบนั้นความสัมพันธ์ที่แตกสลายกับการมารื้อฟื้นเพราะพระองค์เห็นคุณค่าเราและพระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งถ้าพระองค์เสด็จมาคือพระเยซูคริสต์เสด็จมาความบาปที่เราทนทุกข์หรือว่าความทดลองอะไรที่เราที่เราเจอมันก็จะหมดไป และพระสัญญาของพระองค์ทุกข้อก็จะบริบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเราถ้าเราตระหนักแบบนี้มันจะเสริมเรี่ยวแรงเราในการติดตามพระเจ้าครับมันจะเสริมกำลังเราในการรับใช้พระเจ้าครับและความรักต่อพระองค์ที่ที่ดีต่อเราเสมอแบบนี้นี่แหละ จะทำให้เราสามารถเป็นคนที่เขาเรียกยืนอยู่ท่ามกลางปัญหาต่างๆได้นั่นคือท่านมีคุณค่าต่อสายพระเนตรของพระเจ้าเสมอครับอย่าลืมนะครับหนุนน้ำใจท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ